เพิ่นก็ว่าโอ้ยทิดพรเจ้า ย่ำใดพ่อตะขัวไก่ขัวไก่เอ้าข่อยเฮ็ดหลายอย่างเลยเด้พี่น้องครับอืมข้อมูลมาเจ้าเจอ เออ ขัวกบขัวเกือบข่อยก็เฮ็ดได้ดิ เออ ตุ๋นขาหมูขาหมูก็มีอืมเขาไปเบิ่งเอา เออ ไม่บ่ล่ะ ค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้องครับอิหยังก็ได้นะครับอืมแล้วไปใจห้อน แล้วไปใจห้อนพี่น้องครับ อ่าบัดนี้เฮาก็สิมา ใส่แตงครับ นะฮะใส่แตงไปเลยครับ น่ะลุกไปเลยนะครับ แตงไปแตงอ่อนพี่น้องครับอืม คุณหญิงแตงอ่อน <laughs> อืมคลิปบ้านๆพี่น้องครับค่อยๆเบิ่งไปนะถ้ามันยาวก็สิเป็น สองตอนอืม อ้าว หนังเกาหลีมีซีรีส์เนาะ ไปหยังขัวไก่อาทิตย์พรสิบ่มีซีรีส์เนาะ <laughs> เออ อุ้ยฮ้อนพี่น้องครับ เหงื่อแตกเหงื่อแตนมัด นี่แหละครับบรรยากาศการเฮ็ดกับข้าวนะครับของคนอีสานหรือว่า อ่า คนทางไหนก็สร้างพี่น้องครับถ้าบ่ได้ตัดนี่ผมบ่ได้ตัดต่อเด้บางคนบางคนเขาตัดต่อเด้มันถึงได้สั้นๆอ่าผมบ่ได้ใส่ระบบตัดต่อก็แค่แบ่งออก อ่าเป็นตอนหนึ่งตอนสองอยากให้เห็นหมดนะพี่น้องครับว่า อ่าเฮ็ดจังไดอ่ะแดดมาแล้วบัดนี้ เจ้านายคึม เห็นกระทะจังสีนี่ฮ้อนได้พี่น้องครับ เออ กระทะหลวงพ่อ เออ ข่อยบ่ได้เป็นกระทะเล็กกระทะดำกระทะหนังกระทะห้างกระทะผุกระทะพังเนาะพี่น้องครับคนที่กับเขานี่ละ เออบ่ได้เป็นศอกเป็นเสียบบ่ได้เป็นอีหยังกับเขาพี่น้องครับอืม เคยเป็นอยู่เคยเป็นอัน อัน เกิดหยังอ่ะ เออคนใส่ คนให้กุ๊กใส่ขี้ขากุ๊กอยู่ เออเฮ็ดงานห้องอาหารหลายปีพี่น้องจะได้เป็นเด็กน้อยพุ่นละอายุสิบกว่าขวบ สวนอาหาร เออ เงินเดือนสามร้อยห้าสิบ สมัยก่อนนี่ อืม บ่ได้เงินเดือนเป็นหมื่นคือเขาดอกหกเจ็ดหมื่นแปดหมื่นคือเขาดอก เออ รอยน้ำมันเดือดจักน้อยพี่น้องครับ นี่ก็เรื่องเดือดนะฮะ นี่ นี่ครับ ผัดไก่ครับพี่น้องครับเอิ้นแกงเอิ้นขัวไก่ก็ได้ผัดไก่ก็ได้แล้วแต่ที่เอิ้น เออ ส่วนมากอาหารอีสานที่หลายซื้อพี่น้องครับ <laughs> ก็ที่ว่าครบในบริทิตพรหลายซื้อก็ได้อืม เออมันบ่ได้เด้พี่น้องครับคนหลายซื้ออาจจะครบได้ก็ได้เด้ อืม โอ้อากาศ ร้อนคักพี่น้องครับ เดือดปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บพี่น้องครับนี่ เดือดได้นี่ว่าแม่นบ่เดือดได้นี่ ค่อยๆพลิกไปค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้องครับ เออ เดี๋ยวชิมน้ำก่อน อืม สุดยอด ปุ่งดงเลย <laughs> เจ้าทีมันอยากกินน้ำ ใส่ใบยี่หร่าครับพี่น้องครับ นี่ฮะ เด็ดมากเนี่ยสวนเจ้าของกันแหละพี่น้องครับ นี่แหละปลูกเอา อืม เอิ่นกับเผาไงเนาะกับเผาสร้างบ่เขาเอิ่นผมก็บ่เขาเอิ่นว่าไงเนี่ยก็เอิ่นใบยี่หร่าละ หอมพี่น้องครับ น่า เมี่ยวหน่อยก็อยากกินน้ำ อืม ลงกระทะซะล่ะ หืม หอมใบยี่หร่าพี่น้องครับ นี่ กินหอมหอม สุกเลยครับได้ที่เลยนะครับพี่น้องครับ ผมเป็นบ่บ่ฮ้อนเด้อ เออบางกูบางคนโอ้ยไปแต่ข้าวแถบ่ฮ้อนเพิ่นว่าจับเอามือมาจุ่มพี่น้องครับถ้าบ่สุก มือ บัดนี้สิซิมเด้อพี่น้องครับบ่ซิมมันสิกินด้วยละอืม ให้ซับเป็นโตพี่น้องครับ บ่มักเป็นเนื้อ นะครับ อืม หอยอิ่มควันเลย อือหือ เผ็ด เค็มนิดหวานหน่อย แตงนี่จะออกหวานอยู่แล้วพี่น้องครับ อืม ขนาดนี้พอดีแตงครับ สุกหลายก็พอดี โอ้โหเผ็ด สุดยอดครับ อ่า นี่เห็นไหมครับ เข้มข้นฮะ อือ สุกแล้วครับพี่น้องครับ ไก่ผัดแตงกวานะครับเผ็ดเผ็ด รสชาติจัดๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะพี่น้องครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณรับชม นะครับทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณผู้รักผู้ใหญ่นะครับ ผู้อุปถัมภ์คลิปนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้กับมิสมีพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพ้อกันไหมว่าอธิพ่อเสียยังไงกินนะครับ ทุกท่านมีความสุขนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับ